สิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ ดำดิ่งสู่ความลึกลับของมิติที่ สี่ และสำรวจความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตที่อาจดำรงอยู่เหนือการรับรู้ของเรา การเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเรื่องลี้ลับ เพื่อไขปริศนาแห่งจักรวาลที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราเคยรู้จัก บทที่หนึ่งมิติที่ สี่ คืออะไร มิติที่ สี่ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ในชีวิตประจำวัน เราคุ้นเคยกับมิติสามมิติได้แก่ความกว้าง ความยาว และความสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรากำหนดตำแหน่งและขนาดของทุกวัตถุต่างๆในพื้นที่รอบตัวเรา แต่เมื่อเราพูดถึงมิติที่ สี่ เรากำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของประสบการณ์ตรงที่เรามีและเข้าสู่โลกแห่งนามธรรม และความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ในทางคณิตศาสตร์ มิติที่ สี่ สามารถมองได้ว่าเป็นมิติที่เพิ่มขึ้นจากสามมิติที่เราคุ้นเคย นั่นหมายความว่าวัตถุในมิติที่ สี่ จะมีคุณสมบัติที่แตกจากวัตถุในมิติที่ สาม ตัวอย่างเช่น ไฮ hypercube hypercube หรือ tesseract tesseract คือภาคของลูกบาศก์ในมิติที่ สี่ ซึ่งมีลักษณะที่ซับซ้อนและไม่สามารถแสดงผลได้อย่างสมบูรณ์ในมิติที่ สาม เราสามารถจินตนาการได้ว่า tesseract คือการคลี่ลูกบาศก์ออกมาในลักษณะที่คล้ายกับการคลี่ลูกบาศก์สองมิติสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกจากลูกบาศก์สามมิติความแตกต่างที่สำคัญระหว่างมิติที่ สี่ กับมิติเชิงพื้นที่ที่เราคุ้นเคยคือมิติที่ สี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นมิติเชิงพื้นที่เสมอไปมิติที่ สี่ อาจเป็นมิติของเวลา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ถูกนำมาใช้ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ที่ระบุว่าเวลาเป็นมิติหนึ่งที่ผสานรวมกับมิติเชิงพื้นที่ทั้งทั้งสามเกิดภูมิ เวลา Space-Time ในปริภูมิเวลา เหตุการณ์ต่างๆ จะถูกกำหนดด้วยแหน่งในสี่มิติ คือพิกัดเชิงพื้นที่ x y และพิกัดเวลา การทำความเข้าใจมิติที่ สี่ จึงต้องอาศัยทั้งความรู้ทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ เพื่อให้เราสามารถจินตนาการและสร้างแบบจำลองของวัตถุและปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมิติที่สูงกว่า การฉายภาพจากมิติที่ สี่ ลงสู่มิติที่ สาม เป็นกระบวนการที่ช่วยให้สามารถทำความเข้าใจวัตถุในมิติที่ สี่ ได้ง่ายขึ้นถึงแม้ว่า เราจะไม่สามารถเห็นวัตถุในมิติที่ สี่ ได้โดยตรง แต่เราสามารถสร้างภาพฉาย projection ของวัตถุนั้นลงบนมิติที่ สาม ได้เช่นเดียวกับการฉายภาพของลูกบาศก์สามมิติลงบนกระดาษสองมิติ การฉายภาพจะทำให้เราเห็นเพียงบางส่วนของวัตถุทั้งหมด แต่ก็ยังสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับรูปร่าง และคุณสมบัติของวัตถุนั้นได้ ลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมิติที่สองเช่น สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวของกระดาษ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะไม่สามารถรับรู้ถึงมิติที่สามได้โดยตรง พวกเขาสามารถรับรู้ได้เพียงความกว้างและความยาวเท่านั้น หากมีวัตถุสามมิติ เช่นลูกบอล เคลื่อนที่ผ่านระนาบสองมิติ สิ่งมีชีวิตสองมิติจะเห็นเพียงส่วนตัดขวางของลูกบอลที่ปรากฏเป็นวงกลมที่มีขนาดแปลงไปตามการเคลื่อนที่ของลูกบอล ในทำนองเดียวกัน เราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่สามไม่สามารถรู้ถึงวัตถุในมิติที่สี่ได้โดยตรง เราสามารถรับรู้ได้เพียงภาพฉายของวัตถุนั้นลงบนมิติที่สามเท่านั้น การทำความเข้าใจมิติที่สี่จึงต้องอาศัยการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์และการจินตนาการ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมของวัตถุที่ซับซ้อนนี้ ได้การศึกษาเรื่องมิติที่สี่ไม่ได้เป็นเพียงการสำรวจแนวคิดทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังเป็นการขยายขอบเขตของจินตนาการและความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงอีกด้วย บทที่สองแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างมิติ การทำความเข้าใจสิ่งมีชีวิตต่างมิติเริ่มต้นด้วยการยอมรับข้อจำกัดของการรับรู้ของเราเองในมิติที่สามเราถูกผูกมัดด้วยประสบการณ์ที่เราคุ้นเคยทั้งความกว้างความยาวและความสูงทำให้เรายากที่จะจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นในมิติที่สูงกว่า ลองนึกภาพว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตสองมิติอาศัยอยู่บนพื้นผิวเรียบ คุณจะไม่สามารถเข้าใจถึงแนวคิดเรื่อง ความสูงหรือวัตถุใดๆที่มีอยู่เหนือหรือใต้พื้นผิวนั้นได้ฉันใด เราก็อาจมีข้อจำกัดในการรับรู้ในลักษณะเดียวกันเมื่อพยายามทำความเข้าใจมิติที่สี่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติที่สี่อาจมีคุณสมบัติที่แปลกประหลาดสำหรับเรา พวกเขาอาจสามารถเคลื่อนที่ผ่านเหลือนกำแพงที่เรามองว่าแข็งแกร่งหรือมองภายในของวัตถุที่เรามองว่าทึบตันได้ ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับฟิสิกส์ เคมีและชีววิทยาอาจไม่สามารถนำมาใช้ได้โดยตรงกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เราอาจต้องพิจารณาโครงสร้างทางกายภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โครงสร้างที่อาศัยหลักการที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน นอกจากนี้ การตรวจจับสิ่งมีชีวิตต่างมิติยังเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากเครื่องมือและวิธีการที่เราใช้ในการสังเกตจักรวาลนั้น ถูกสร้างขึ้นเพื่อตรวจจับปรากฏการณ์ในมิติที่สามหากสิ่งมีชีวิตในมิติที่สี่มีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเราเพียงเล็กน้อย หรือมีปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ เราก็อาจไม่สามารถตรวจจับพวกมันได้เลย การพัฒนาเทคโนโลยีและทฤษฎีใหม่ๆ อาจเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเปิดเผยความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า เมื่อพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของโครงสร้างทางกายภาพที่แตกต่างกันในมิติที่สี่ เราต้องก้าวข้ามขอบเขตของความเข้าใจในปัจจุบันของเรา สิ่งมีชีวิตในมิติที่สี่อาจไม่ได้มีลักษณะร่างกาย ที่เราคุ้นเคยพวกเขาอาจเป็นโครงสร้างพลังงานที่ซับซ้อนรูปแบบของสนามแรง หรือแม้แต่โครงสร้างข้อมูลที่ดำรงอยู่ในรูปแบบที่เรายังไม่เข้าใจ ลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแม้แต่โครงสร้างของกาลอวกาศได้ พวกเขาอาจสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของตนเอง เคลื่อนที่ผ่านเวลา หรือสื่อสารผ่านช่องทางที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ ความสามารถเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องของนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือความเป็นไปได้ทางทฤษฎี หากเรายอมรับว่ากฎของฟิสิกส์ที่เราเข้าใจนั้นอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความเป็นจริงที่กว้างใหญ่กว่า อย่างไรก็ตามการตรวจจับสิ่งมีชีวิตต่างมิติยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ เนื่องจากเครื่องมือและทฤษฎีของเราถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับปรากฏการณ์ในมิติที่สาม เราอาจต้องพัฒนาวิธีการใหม่ๆในการสังเกตและทดลอง เพื่อเปิดเผยความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า สิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับสนามพลังงานที่ไม่รู้จัก การสร้างทฤษฎีใหม่ๆที่อธิบายปฏิสัมพันธ์ระหว่างมิติ หรือแม้แต่การทดลองที่พยายามสร้างสะพาน ระหว่างมิติ บทที่สามดาราศาสตร์และมิติที่สี่ บทที่สามดาราศาสตร์และมิติที่สี่ดาราเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับวัตถุท้องฟ้าปรากฏการณ์ต่างๆในจักรวาลและวิวัฒนาการของเอกภพในขณะที่มิติที่สี่เป็นแนวคิดทางทฤษฎีที่เสนอว่ามีมิติที่สูงกว่าสามมิติที่เราคุ้นเคยซึ่งก็คือความกว้างความยาวและความสูงการเชื่อมโยงสองสิ่งนี้อาจดูเหมือนเรื่องที่ห่างไกล แต่การสำรวจจักรวาลอย่างละเอียดถี่ถ้วนอาจนำไปสู่การค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของมิติที่สี่ ก็เป็นได้หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจคือเรื่องของรูหนอนเวิร์มโฮล ซึ่งเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างสองจุดในห้วงอวกาศเวลา Space-Time ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ รูหนอนอาจเป็นทางลัดในการเดินทางข้ามจักรวาลหรืออาจเชื่อมต่อกับเอกภพอื่นหรือแม้กระทั่งมิติอื่น หากรูหนอนสามารถเชื่อมต่อกับมิติที่สี่ได้ นั่นหมายความว่าเราอาจสามารถเดินไปยังมิติอื่นได้โดยผ่านรูหนอนเหล่านี้อย่างไรก็ตาม การดำรงอยู่ของรูหนอนยังเป็นเพียงทฤษฎีและยังไม่มีหลักฐานใดๆที่ยืนยันว่ารูหนอนมีอยู่จริง อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการสำรวจจักรวาลด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้นเรื่อยๆ กล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ๆสามารถตรวจจับแสงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงความถี่ต่างๆ ที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เทคโนโลยีเหล่านี้อาจช่วยให้เราตรวจจับสัญญาณจากมิติอื่นได้ หากสิ่งมีชีวิตในมิติที่สี่สามารถส่งสัญญาณมายังโลกของเราได้ เราอาจตรวจจับสัญญาณเหล่านั้นได้โดยอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหล่านี้ นอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ อาจนำไปสู่การค้นพบความรู้ใหม่เกี่ยวกับมิติที่สูงกว่าก็เป็นได้ ปริศนาของสสารมืด Dark Matter และพลังงานมืด Dark Energy เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจในการเชื่อมโยงดาราศาสตร์และมิติที่ สี่สสารมืดเป็นสสารที่ไม่เปล่งแสง และไม่ทำปฏิกิริยากับแสง ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้โดยตรง แต่เราทราบว่ามีอยู่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่สสารมืดกระทำต่อวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ในขณะที่พลังงานมืดเป็นพลังงานที่ทำให้เอกภพขยายตัวด้วยความเร่ง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบว่าสารมืดและพลังงานมืดคืออะไร แต่บางทฤษฎีเสนอว่าสารมืดอาจเป็นอนุภาคที่อาศัยอยู่ในมิติที่สี่ หรือพลังงานมืดอาจเป็นผลมาจากแรงที่มาจากมิติอื่น การศึกษาการกระจายตัวของสสารมืดในจักรวาล อาจช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของมิติที่สี่มากขึ้น หากสสารมืดมีการกระจายตัวในรูปแบบที่ผิดปกติ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีฟิสิกส์ปัจจุบัน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าสารมืดกำลังทำปฏิกิริยากับมิติอื่น นอกจากนี้ อาการศึกษาพลังงานมืดอาจช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพ และอาจนำไปสู่การค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ ที่อธิบายถึงการมีอยู่ของมิติที่สูงกว่า โดยสรุปแล้ว การสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างดาราศาสตร์และมิติที่ สี่เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็เป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การค้นพบความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติของความเป็นจริง การใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆ และการศึกษาปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของมิติที่ สี่และเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเอกภพที่เราอาศัยอยู่ บทที่สี่เรื่องลี้ลับและมิติที่สี่ เรื่องลี้ลับและตำนานต่างๆ มักเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของมนุษย์มาโดยตลอด หลายครั้งที่เราได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับ การปรากฏตัวของบุคคลหรือสิ่งของในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือแม้แต่ประสบการณ์ประหลาดที่ดูเหมือนจะขัดกับกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยในบทนี้ เราจะพิจารณาเรื่องเล่าเหล่านี้ในมุมมองที่เชื่อมโยงกับมิติที่สี่ซึ่งเป็นมิติที่เหนือกว่าความกว้าง และความยาวและความสูงที่เราสามารถรับรู้ได้ในชีวิตประจำวัน การพิจารณาเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อว่าทุกเรื่องเป็นความจริงตามตัวอักษร แต่เป็นการมองหาความเป็นไปได้ที่เรื่องเล่าเหล่านี้อาจสะท้อนถึงความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นกับธรรมชาติของความเป็นจริง บางทีเรื่องเล่ากับการหายตัวไปอาจเป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งเติมขึ้นจากความไม่รู้ หรืออาจเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลาอย่างไรก็ตาม หากเราพิจารณาว่ามิติที่ สี่อาจมีอยู่จริง และสามารถเชื่อมโยงกับมิติที่เราอาศัยอยู่ได้ เรื่องเล่าเหล่านี้ก็อาจเป็นหน้าต่างที่เปิดไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆในหลายวัฒนธรรม เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางข้ามมิติปราดอยู่ในความเชื่อทางจิตวิญญาณต่างๆ บางครั้งการเดินทางนี้ถูกมองว่าเป็นประสบการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นระหว่างการทำสมาธิ หรือการเข้าสู่สภาวะที่เหนือกว่าจิตสำนึกปกติ ในขณะที่บางครั้งก็ถูกมองว่าเป็นประสบการณ์ทางกายภาพที่เกิดขึ้นจริง การตีความเรื่องเล่าเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปตามบริบททางวัฒนธรรมและความเชื่อส่วนบุคคล แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการที่เรื่องเล่าเหล่านี้มักมีองค์ประกอบบางอย่างที่คล้ายคลึงกันเช่น การเปลี่ยนแปลงของสภาพล้อม การพบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคย หรือการรับรู้ถึงความจริงที่แตกต่างไปจากเดิม นอกจากนี้ เรายังจะพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างความฝันและมิติที่สี่ ความฝันประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาวะ ที่จิตใจของเราไม่ได้ถูกจำกัดด้วยยศเกณฑ์ทางฟิสิกส์ตามปกติ ในความฝันเราสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างอิสระ พบเจอกับผู้คนที่เราไม่เคยรู้จัก หรือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริง บางทีความฝันอาจเป็นประตูที่เปิดไปสู่มิติที่สี่ ซึ่งเป็นมิติกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์แตกต่างไปจากมิติที่เราอาศัยอยู่ การศึกษาความฝันอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของมิติที่สี่ได้ดียิ่งขึ้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับ และการปรากฏตัวที่อธิบายไม่ได้เป็นอีกหัวข้อที่น่าสนใจในการพิจารณาในบริบทของมิติที่ สี่มีหลายกรณีที่บุคคลหรือสิ่งของหายไปอย่างไร้ร่องรอย และปรากฏตัวอีกครั้งในสถานที่ที่ห่างไกล หรือแม้แต่ในเวลาที่แตกต่างกัน บางครั้งเรื่องเล่าเหล่านี้ถูกอธิบายว่าเป็นผลมาจากอุบัติเหตุหรือความผิดพลาด แต่บางครั้งก็ไม่มีคำอธิบายใดๆที่สมเหตุสมผลได้หากเราพิจารณาว่ามิติที่สี่อาจจะมีการเชื่อมต่อกับมิติของเรา เรื่องเล่าเหล่านี้อาจเป็นผลมาจากการเดินทางข้ามมิติโดยไม่ได้ตั้งใจ การตีความเรื่องเล่าเหล่านี้ควรทำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจมีผลต่อความน่าเชื่อถือของเรื่องเล่า เช่นความทรงจำที่ไม่แม่นยำ ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน หรือการแต่งเติมเรื่องราวอย่างไรก็ตาม หากเราพิจารณาเรื่องเล่าเหล่านี้ในเชิงสัญลักษณ์ เราอาจพบความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายตัวอาจเป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียการเปลี่ยนแปลง หรือการเดินทางภายในจิตใจ ในขณะที่เรื่องเล่าเกี่ยวกับกับการปรากฏตัวที่อธิบายไม่ได้อาจเป็นสัญลักษณ์ของการพบการเปลี่ยนแปลง หรือการตื่นรู้ในท้ายที่สุด การพิจารณาเรื่องลี้ลับ และตำนานต่างๆในมุมมองที่เชื่อมโยงกับมิติที่สี่ เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ขยายขอบเขตความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง เรื่องเล่าเหล่านี้อาจไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่ามิติที่สี่มีอยู่จริง แต่เป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งคำถามสำรวจ และค้นหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่ และความเป็นไปได้ที่อาจมีอยู่เหนือขอบเขตการรับรู้ของเรา การทำความเข้าใจถึงความเป็นไปได้ของมิติที่สี่อาจช่วยให้เรามองโลกในมุมที่กว้างขึ้น เข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสิ่งต่างๆ และปรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาล บทที่ ห้า เรื่องแปลกและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีวิญญาณ การทำนายโชคชะตา และพลังจิตล้วนเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงและส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนในปัจจุบัน วิทยาศาสตร์พยายามที่จะอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยหลักการทางธรรมชาติ แต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาและท้าทายความเข้าใจของเราในบทนี้ เราจะสำรวจปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่น่าสนใจบางประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรากฏการณ์ที่อาจมีความเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องมิติที่สี่ มิติที่นอกเหนือไปจากความเข้าใจเชิงพื้นที่ที่เราคุ้นเคย หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือ ปรากฏการณ์ทางจิตและการสื่อสารทางไกลเทเลพาธี ผู้ที่มีความสามารถทางจิตมัก อ้างว่าสามารถรับรู้ความคิดหรือความรู้สึกของผู้อื่นได้โดยไม่ต้องอาศัยการสื่อสารทางกายภาพ หรือแม้กระทั่งสามารถส่งความคิดไปยังผู้อื่นในระยะไกลได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับทำงานของสนามพลังงานที่ซับซ้อน ซึ่งอาจขยายออกไปในมิติที่สี่ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจของผู้คนได้ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือความผิดปกติของสนามพลังงานและการบิดเบือนของเวลา มีรายงานการพบเห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือสนามพลังงานอื่นๆ เช่น ไฟฟ้าดับโดยไม่ทราบสาเหตุ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทำงานผิดปกติ หรือแม้กระทั่งการรับรู้ถึงการบิดเบือนของเวลา บางทฤษฎีเสนอว่าปรากฏการณ์เหล่านี้อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของมิติที่สี่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสนามพลังงานในมิติที่เราอาศัยอยู่นอกจากนี้ การพบเห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ ยู เอส ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าหลายกรณีสามารถอธิบายได้ด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ หรือความผิดพลาดในการรับรู้ แต่ก็ยังมีบางกรณีที่ยังคงไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน บางทฤษฎีเสนอว่าโอสอาจเป็นยานพาหนะจากอารยธรรมนอกโลก หรืออาจเป็นวัตถุที่มาจากมิติอื่น ซึ่งรวมถึงมิติที่สี่ เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ในมุมมองที่กว้างขึ้น เราจำเป็นต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่ว่า มิติที่เราคุ้นเคยอาจไม่ใช่ทั้งหมดที่มีอยู่ แนวคิดเรื่องมิติที่สี่เสนอว่ามีมิติเชิงพื้นที่ที่นอกเหนือไปจากความกว้างความยาวและความสูง ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อปรากฏการณ์ต่างที่เราสังเกตได้ในโลกของเรา ลองจินตนาการถึงโลกสองมิติที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ไปในแนวนอนและแนวตั้งเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถรับรู้ถึงมิติที่สามหรือความสูงได้หากวัตถุสามมิติเคลื่อนผ่านโลกสองมิติ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะเห็นเพียงภาพตัดขวางของวัตถุนั้น ซึ่งอาจดูแปลกประหลาดและไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่พวกเขารู้จักในทำนองเดียวกัน หากมีสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุจากมิติที่สี่ปรากฏในโลกของเรา เราอาจเห็นปรากฏการณ์ที่ดูแปลกประหลาดและไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคย ปรากฏการณ์ทางจิตอาจเป็นการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจผ่านมิติที่สี่ ความผิดปกติของสนามพลังงานอาจการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของมิติที่สี่และโอสอาจเป็นยานพาหนะที่เดินทางมาจากมิติอื่น แน่นอนว่าแนวคิดคิดเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องได้รับการพิสูจน์ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์เพิ่มเติม อย่างไรก็ตามการเปิดใจรับความเป็นได้ที่ว่ามีมิติอื่นนอกเหนือจากที่เราคุ้นเคย อาจนำไปสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและความลึกลับของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ การศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างเป็นระบบและด้วยใจที่เปิดกว้าง อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงไปตลอดกาล บทที่ หก ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาและสำรวจมิติที่ สี่ ในอนาคตเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและท้าทายอย่างยิ่ง แม้ว่าปัจจุบันเราจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ แต่การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องอาจเปิดโอกาสให้เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของการรับรู้ในปัจจุบันและสำรวจความเป็นจริงที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น หนึ่งในประเด็นสำคัญคือการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับและวัดผลปรากฏการณ์จากมิติมิติที่ สี่ ได้ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ตรวจวัดที่มีความไวสูงขึ้น ซึ่งอาจสามารถตรวจจับอนุภาคหรือคลื่นที่มาจากมิติอื่นได้นอกจากนี้ การใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจช่วยให้เราสามารถประมวลข้อมูลที่ซับซ้อน และระบุรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลที่อาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของมิติที่ สี่ได้การสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เป็นอีกประเด็นที่สำคัญในการทำความเข้าใจมิติที่สูงกว่า นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์กำลังพัฒนาทฤษฎีและสมการที่อธิบายลักษณะและคุณสมบัติของมิติที่ สี่ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างมิติที่ สี่ กับมิติที่เราคุ้นเคย การใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ช่วยในการจำลองสถานการณ์ต่างๆในมิติที่ สี่ อาจช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของวัตถุและปรากฏการณ์ในมิตินั้นได้ดีขึ้น การพัฒนาเหล่านี้อาจนำไปสู่การค้นพบกฎทางฟิสิกส์ใหม่ๆ ที่อธิบายปรากฏการณ์ที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ในปัจจุบันการทดลองเพื่อตรวจสอบทฤษฎีเกี่ยวกับมิติที่ สี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญในการพิสูจน์ว่ามิติที่ สี่ มีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์อาจออกแบบการทดลองที่สามารถสร้างหรือตรวจจับเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในมิติที่ สี่ ได้ ตัวอย่างเช่น การทดลองที่ใช้เครื่องเร่งอนุภาคเพื่อสร้างอนุภาคที่มีพลังงานสูงอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของปริภูมิเวลา ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่สามารถตรวจจับได้ การทดลองเหล่านี้จะต้องได้รับการออกแบบอย่างรอบคอบและดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ การศึกษาความเป็นไปได้ในการเดินทางผ่านมิติที่ สี่ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ แม้ว่าปัจจุบันเราจะยังไม่ทราบวิธีการเดินทางข้ามมิติ แต่การศึกษาทฤษฎีต่างๆ เช่นรูหนอน wormhole หรือการบิดเบือนของเวลา อาจนำไปสู่การการค้นพบวิธีการเดินข้ามมิติในอนาคตได้อย่างไรก็ตาม การเดินทางข้ามมิติอาจมีข้อจำกัดและอันตรายมากมายที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในด้านจริยธรรม การศึกษาและสำรวจมิติที่ สี่ อาจก่อให้เกิดคำถามทางจริยธรรมที่ซับซ้อน หากเราสามารถติดต่อหรือสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ ได้ เราควรปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอย่างไร เราควรเคารพสิทธิและวัฒนธรรมของพวกเขาหรือไม่ การตัดสินใจเหล่านี้จะต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ โดยสรุปแล้ว การศึกษาและสำรวจมิติที่ สี่ เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นโอกาสที่จะขยายความรู้และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างต่อต่อเนื่องอาจเปิดโอกาสให้เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของการรับรู้ในปัจจุบันและสัมความเป็นจริงที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม เราควรดำเนินการด้วยความระมัดระวัง และคำนึงถึงผลกระทบทางจริยธรรมที่อาจเกิดขึ้น การสำรวจมิติที่ สี่ อาจจะนำมาซึ่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและตัวเราเองไปตลอดกาล บทที่ เจ็ด สรุปและข้อคิด บทที่ เจ็ด นี้เป็นการสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากการสำรวจแนวคิดเรื่องมิติที่ สี่ และความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในมิติดังกล่าว เราได้เริ่มต้นจากการทบทวนแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับมิติที่ สี่ ซึ่งเป็นมิติที่เหนือกว่ามิติที่เราคุ้นเคยทั้งสามความความยาวและความสูงโดยมิติที่ สี่ อาจเป็นมิติของเวลาหรือมิติเชิงพื้นที่อื่นๆ ที่เรายังไม่สามารถรับรู้ได้โดยตรงผ่านประสาทสัมผัสของเรา เราได้พิจารณาถึงวิธีการต่างๆ ที่นักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ใช้ในการจินตนาการและทำความเข้าใจมิติที่ สี่ เช่น การใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์และภาพฉายแสดงโครงสร้างที่ซับซ้อนในมิติที่สูงขึ้นนอกจากนี้ เรายังได้สำรวจความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจมีโครงสร้างและคุณสมบัติที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สาม อย่างสิ้นเชิง เนื่องจากพวกมันสามารถเคลื่อนที่และปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ง่ายนัก เราได้พิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการค้นพบสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ ต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและความเป็นจริงๆ การค้นพบดังกล่าวอาจนำไปสู่การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราเกี่ยวกับตำแหน่งของเราในจักรวาลอย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตาม เราต้องตระหนักถึงข้อจำกัดของความรู้ปัจจุบันของเราเกี่ยวกับมิติที่ สี่ และสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ความรู้ของเราในปัจจุบันยังคงมีข้อจำกัดอย่างมาก และเรายังไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ ได้อย่างแน่ชัด การสำรวจเพิ่มเติมและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นสิ่งจำเพื่อขยายขอบเขตความรู้ของเราและค้นหาหลักฐานที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การสำรวจมิติที่ สี่ และความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างมิตินั้น มีความสำคัญยิ่งต่อความเข้าใจของเรากับจับจักรวาลและความเป็นจริง การศึกษาเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างของจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่การพบทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ในอนาคต ตัวอย่างเช่น การเข้าใจมิติที่ สี่ อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยี การเดินทางข้ามเวลา หรือการสร้างวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่สามารถทำได้ในมิติที่ สาม ยิ่งกว่านั้น การสำรวจมิติที่ สี่ ยังมีผลกระทบต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงๆ การค้นพบสิ่งมีชีวิตในมิติที่ สี่ อาจทำให้เราต้องทบทวนความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง และตำแหน่งของเราในจักรวาล มันอาจแสดงให้เห็นว่าความเป็นจริงที่เรารับรู้นั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของความเป็นจริงที่กว้างใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ การค้นพบดังกล่าวจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง และเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยสรุปการสำรวจมิติที่ สี่ และสิ่งมีชีวิตต่างมิติเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นความพยายามที่มีศักยภาพในเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและความเป็นจริง เราต้องไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และมุ่งมั่นที่จะขยายขอบเขตความรู้ของเราต่อไป เพื่อให้เราสามารถไขความลับของจักรวาล และค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่รอเราอยู่